สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ ทีมงานตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเรามาที่ พื้นที่อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานีนะครับ ที่ด้านหลังของเรานั่นก็คือ เขามะแต นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาบูโดนะครับคำว่าเทือกเขาบูโดนะครับ ก็ประกอบด้วยไปเป็นเทือกเขาหลายๆเทือกเขานะครับเช่นเทือกเขามะแต เทือกเขายือละแป เลื่อยไป ตั้งแต่อำเภอกะพ้อ อำเภอบาเจาะอำเภอ ละแงะ อำเภอ จอยล้องอำเภอสุไหงปดีนะครับ ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเทือกเขาบูโดประกอบด้วยเขา ย่อยๆหลายเขานะครับ เช่นเทือกเขาเมาะแต่เทือกเขายือละแป จนกระทั่งสุดท้ายที่อำเภอสุไหงปดี เรียกว่า เขา ตะเวนะครับเขาตะเว นะครับคือในเพลงก็บอกว่าเทือกเขาบูโด นะครับทาบทะมึนไกลนี่ครับคือหมายความว่ามัน เทือกเขาบูโดมันไกลนะครับประกอบด้วยเขาย่อยๆหลายเขา นะครับนี่คือเทือกเขาบูโดนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศยามเย็นที่อำเภอกะพ้อ ท้ายนี้นะครับอยากจะเตือนภัยออนไลน์เช่นเดิมนะครับ ก็ยังมีผู้เสียหาย มาแจ้งความอยู่นะครับที่ สถานีตำรวจภูธรกะพ้อก็มีครับ ผมขอยกตัวอย่างที่กะพ้อเนี่ยครับมูลค่าความเสียหายนี่ 200,000 บาทเศษนะครับ ถูกหลอกยังไง พฤติการที่ถูกหลอกนะครับคดีนี้นะครับก็คือ มิจฉาชีพมากับโซเชียลเนี่ย โดย ใช้โปรไฟล์สาวสวย หน้าตาดี การงานดี ฐานะดีนะครับ นี่โปรไฟล์นะครับซึ่งตัวจริงเราไม่รู้ว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไรเนื่องจากเป็นมิจฉาชีพ ก็พูดคุยกับผู้เสียหายซึ่งเป็นชาย ในพื้นที่ของเรานี่นะครับ ในพื้นที่อำเภอกะพ้อนะครับ พูดคุยทางโซเชียลกันทาง Facebook นะครับ ขออนุญาตที่เอ่ยนามทาง Facebook ทาง LINE มีการพูดคุยกันมีพูดข้อความมีการส่งภาพสวยๆในภารกิจประจำวันของเขามาดูนะครับ ฝ่ายชายก็หลงไหล เชื่อใจคิดว่าเป็นคบอยู่พูดคุยอยู่กับสาวสวยหน้าตาดีฐานะดี จริงๆก็หลงรัก หลังจากนั้นนะครับมิจฉาชีพก็ ให้ลงทุนชักชวนลงทุน เพื่อเป็น ลงทุนร่วมกันนะครับ เป็นหลักทรัพย์ในการที่จะ สานสัมพันธ์ เป็นสามีภรรยาต่อไป ฝ่ายชายผู้เสียหายก็เชื่อ ก็ลงทุนไป 50,000 แรกๆก็ได้กำไร 5,000 เพียงแค่ ทำกิจกรรมนิดหน่อยนะครับ ลงทุนนิดหน่อย คือกดไลค์กดแชร์แค่นั้นเอง กดไลค์กดแชร์โปรโมทสินค้านะครับนี่คือกลลวงของมิจฉาชีพ พอลง 50,000 ก็ได้ 5,000 คราวนี้ก็ลงแสนก็ได้ 110,000 บาทที่เป็นกำไรนะครับ คราวนี้ก็ลงเยอะขึ้นเยอะขึ้นท้ายที่สุดลงทุน 200,000 โดยหวังว่าจะได้เงินกำไร 20,000 ตามที่ มิจฉาชีพโอ้โลมปฏิโลมสุดท้าย พอบอกจะถอนเงินก็ถอนไม่ได้หลังจากนั้น ก็ขาดการติดต่อไปนี่ครับ นี่คือแค่ตัวอย่าง ของ กลวิธีของคนร้ายของมิจฉาชีพคือ หลอกให้หลง หลอกให้รักแล้วก็ลงทุนนะครับอย่าลืมนะครับ กลโกง3อย่าง 1หลอกให้กลัว2หลอกให้โลภที่ผมพูดไปนะครับ หลอกให้โลภ3หลอกให้หลงที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลอกให้กลัวก็บอกว่าเป็นเจ้าที่ต่างๆนานากล่าวหาว่าเราใช้เงินผิดกฎหมายต้องให้โอนเงินไปอย่าเชื่อนะครับ หลอกให้โลภก็คือลงทุน น้อยๆได้กำไรเยอะๆในเวลาสั้นๆ นะครับหลายกลโกงนะครับหลายวิธีนี่แค่ตัวอย่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสาระคดี เป็นสาระดีๆให้กับคนอื่นให้กับเพื่อนฝูง ที่รักของท่านนะครับ ขอบคุณมากครับด้วยรักจากตำรวจปัตตานีครับผมสวัสดีครับ